วันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกต่อครับสำหรับคนที่ชอบรับประทานต้นหอมและสายสุขภาพอย่าพลาดครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ต้นหอมเป็นผักที่ใครต่อใครหลายคนมองข้าม อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นเป็นเพียงแค่ผักโรยหน้าอาหารแต่ใครจะรู้ว่าต้นหอมตัวเล็กๆแบบนี้ล่ะครับมันมีมากประโยชน์จนคุณแทบคิดไม่ถึงเลยทีเดียวต้นหอมเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กตระกูลเดียวกับกระเทียมมีหัวสีขาวบางก็ปนสีม่วงอยู่ใต้ดินทำหน้าที่ในการสะสมอาหารใบเป็นท่อยาวปลายแหลมภายในกลวงดอกมีสีขาวต้นหอมกินได้ทั้งใบดอกและหัวมีกลิ่นฉุนรสซ่านิยมนำไปกินเป็นผักเคียงกับอาหารชนิดต่างๆ ซึ่งผลจากการรับประทานต้นหอมบอกได้เลยว่าเกินคาดครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากประโยชน์ดีๆที่ต้นหอมมอบให้กับคนที่กิน ข้อที่ 1 ต้นหอมนั้นมีวิตามิน A ครับช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาและสมอง ข้อที่ 2 ต้นหอมจะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์และสารเคอร์ซิตินซึ่งสามารถยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งช่วยป้องกันการอักเสบและป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ด้วย ประโยชน์ข้อที่ 3 ต้นหอมมีน้ำมันหอมระเหยช่วยแก้หวัดคัดจมูกและลดไข้ข้อที่ 4 ช่วยในการป้องกันอาการท้องผูกครับหากใครที่มีอาการท้องผูกบ่อยๆแนะนำว่าควรรับประทานต้นหอมเนื่องจากว่าต้นหอมนั้นมีเส้นใยอาหารมาก ข้อที่ 5 หากมีแมลงสัตว์กัดต่อยต้นหอมช่วยคุณได้โดยนำเอาต้นหอมมาตำแล้วก็พอกบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยครับจะสามารถช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบได้ ข้อที่ 6 ต้นหอมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสามารถช่วยในการป้องกันโรคกระดูกพรุน ข้อที่ 7 ต้นหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 8 ต้นหอมช่วยป้องกันโรคโลหิตจางข้อที่ 9 ช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอด โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนมน้อยการรับประทานต้นหอมจะช่วยได้มากเลยทีเดียว ต้นหอมเรียกได้ว่าเป็นผักพื้นบ้านที่อยู่คู่กับคนไทยมาเนิ่นนานส่วนใหญ่มักจะนำต้นหอมมาเป็นเครื่องเคียงและโรยหน้าอาหารจำพวกโจ๊กแกงจืดหรือเป็นอาหารจานเดียว แต่จริงๆแล้วต้นหอมสามารถรังสรรค์เมนูน่าอร่อยๆได้มากมายครับยกตัวอย่างเช่นเต้าหู้ไข่ผัดต้นหอมปลาหมึกผัดต้นหอม เนื้อปูก้อนผัดต้นหอมหมูสามชั้นผัดต้นหอมหรือแม้แต่เมนูง่ายๆเช่นไข่เจียวใส่ต้นหอมก็อร่อยไม่แพ้กันและเพื่อนๆชอบกินเมนูไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก